เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกขายครับ สวยด้วยถูกด้วยนะครับ รถบ้านเดิมๆน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนัก บอดี้บางๆ สีสันบางๆครับ ด้านบนอาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียกันบ้างครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยยังเงางาม ตัวท็อปด้วยนะครับ เจ้าของขายเองรถบ้านแท้ๆ ราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเองครับ คุ้มๆ เครื่องเกียร์ดีดิสเบรก4ล้อ ภายในสวยสะอาดสมบูรณ์ เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน เครื่อง VTEC นะครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดด้วย ไม่ต้องกลัวเปลือง ประหยัดน้ำมันมากๆ ขับดีวิ่งดีแน่นอน คันหน้าเดิมบางครับ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น โดยรวมแล้วก็ครบพร้อมใช้ได้เลยนะครับ รถสวยๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คันนี้เจ้าของ service ให้แล้วด้วยใช้กันอีกยาว ไดชาร์จไดสตาร์ทเพิ่งทำครับ เพิ่งทำให้เรียบร้อย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น กล้องหน้ากล้องหลังครบ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ